สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เราจะมาสอนการทำจดหมายเวียนใน gmail นะคะ โดยใช้ YAMM อย่างที่เราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าการทำจดหมายเวียนเนี่ยก็คือเป็นการส่งออกจดหมายนะคะ โดยเนื้อหาโดยส่วนใหญ่ของจดหมายเนี่ยจะมีความคล้ายกันนะคะ แต่ว่าจะมีแค่บางที่นะคะที่เป็นรายละเอียดส่วนบุคคลเท่านั้นสมมุติอย่างเช่นชื่อนะคะที่จะเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็เหมือนกับเราส่งครั้งเดียวแต่ว่าส่งให้เป็นรายบุคคลนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะช่วยประหยัดเวลาได้อย่างมากนะคะ ทีนี้วันนี้นะคะเราจะมาพาทำจดหมายเวียนใน gmail นะคะ แน่นอนว่าสิ่งแรกที่เราจะต้องมีก็คือเป็น gmail account นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแล้วก็ทำไปพร้อมกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็น gmail account นะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือมีการทำจดหมายร่างแบบนี้นะคะ การทำจดหมายร่างแบบนี้นะ ก็ ตัวอย่างวันนี้ก็คือเป็นการแจ้งคะแนนสอบกลางภาคให้เด็กๆทราบนะคะ ก็คือใส่รายละเอียดเข้าไปก็คือบอกว่ามีการแจ้งคะแนนสอบกลางภาคนะคะ มีรหัสนักเรียนนะคะ ว่าเป็นรหัสอะไร มีชื่อนามสกุลนะคะ คะแนนปรนัยนะคะ ได้กี่คะแนน คะแนนอัตนัยได้กี่คะแนนนะคะ คะแนนรวมเขาได้เท่าไหร่ แล้วก็ส่งตารางที่เป็นค่าสูงสุดต่ำสุดค่ามีนแล้วก็มีค่า SD ส่งไปให้ด้วยนะคะ แล้วก็ลงชื่อว่าส่งมาจากที่ไหน ทีนี้อันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมีอันแรกก็คือสร้างจดหมาย เป็นตัวร่างของจดหมายขึ้นมานะคะ ก็คือคลิกที่เขียนแล้วก็พิมพ์เนื้อหาที่เราต้องการที่จะส่งออกนะคะ เสร็จแล้วส่วนที่2ที่เราจะต้องมีก็คือเป็นส่วนของเหมือนกับเป็นฐานข้อมูลนะคะ ที่เราต้องการที่จะเอามา merge กันนั่นเองนะคะ โดยที่เราเนี่ยจะใช้ตัว Google Sheet นะคะ เป็นตัวสร้างนะคะ ซึ่งอันนี้ก็ได้เตรียมไว้แล้วเหมือนกันนะคะ ก็คือ Google Sheet ตัวนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ได้เตรียมไว้แล้วที่รายชื่อตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่านะคะ เนื้อหาหรือว่าข้อมูลที่อยู่ในนี้ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 6 คอลัมน์ด้วยกันนะคะ เดี๋ยวขอขยายหน่อยนึงนะคะ โอเค ที่ 200 นะคะ นี่ก็จะมี email address นะคะ มี ID มี name มี part 1 part 2 แล้วก็ total นะคะ ทีนี้ ตัวที่เราจะใช้วันนี้ก็คือเราจะใช้ YAMM นะคะในเป็นตัวช่วยนะคะในการส่ง mail merge นั่นเองนะคะ โดยเวลาที่เราจะใช้เจ้าตัว YAMM เนี่ยช่วยนะคะ เราจำเป็นจะต้องใส่ email address ในคอลัมน์แรก เพราะฉะนั้นนะคะที่คอลัมน์ A เนี่ยเราจำเป็นจะต้องใส่เป็น email address นะคะ และที่แถวที่ 1 ก็คือใส่เป็นหัวข้อนะคะของข้อมูลทั้งหมดนั่นเองนะคะ ทีนี้ตอนนี้ข้อมูลที่จะต่างกันออกไปก็คือ 1 แหละมี email address นะคะ 2 ก็คือ ID ที่เราจะต้องส่งให้เป็นรายบุคคลนะคะ แล้วก็ 3 ก็คือเป็นชื่อ 4 ก็คือคะแนน part ที่ 1 แล้วก็ part ที่ 2 แล้วก็ total ตามลำดับนะคะ ทีนี้ที่จดหมายร่างของเรานะคะ เราจำเป็นจะต้องแทรกนะคะ แทรกข้อมูลพวกนี้เข้าไปนะคะ ซึ่งวิธีการทำก็คือเดี๋ยวขอกลับไปที่จดหมายร่างนะคะ ก็คือจะมีอันนี้อันแรกเลยก็คือรหัสนิสิต ในส่วนของ email address เราจะให้หน้าที่นั้นเป็นของ YAMM เป็นคนทำนะคะ แต่ว่าในส่วนรายละเอียดอื่นๆ เราจะต้องเป็นคนพิมพ์เองนะคะ ซึ่งการแทรกข้อมูลเข้าไปก็คือทำอย่างนี้นะคะ ใส่เครื่องหมายน้อยกว่าแบบนี้ 2 อันนะคะ แล้วก็เอาชื่อหัวข้อที่มาจากไอ้เจ้าตัว Google Sheet ตัวนี้นะคะ ก็คือเนี่ยค่ะ ชื่อหัวข้อก็คือข้างบนตัวนี้นะคะ นี่ตรงที่ไฮไลท์นี้นะคะ เอามาใส่ ทีนี้อันแรกนะคะก็จะเป็น ID ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์ ID แบบนี้นะคะ ทีนี้ชื่อและนามสกุลค่ะ เราใช้คำว่า name นะคะ part 1 part 2 แล้วก็ total ตามลำดับนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เลย เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า 2 อันนะคะ แล้วก็เป็น name แบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายมากกว่า 2 อันนะคะ คะแนนปรนัยเนี่ยอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า part 1 นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า part 2 แบบนี้นะคะ แล้วก็คะแนนรวมเขาก็จะอยู่ในหัวข้อที่ชื่อว่า total แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นอันเสร็จสิ้นในการสร้างนะคะ draft นั่นเองนะคะ เราก็จะปิดไว้หุบไว้ก่อนนะคะ ทีนี้ในส่วนของไอ้เจ้าตัว Google Sheet ตัวนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องนะคะ เพิ่มส่วนเสริมหรือว่าตัว add-on ขึ้นมานะคะ ซึ่งอยู่ที่ไหนเมนูนี้ค่ะ ไปที่เมนูส่วนเสริมนะคะ แล้วก็ทำการดาวน์โหลดส่วนเสริมนะคะ วันนี้เราจะใช้ตัวช่วยที่ชื่อว่า YAMM นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ทำการค้นหาแอปพลิเคชันนี้เลยนะคะ ก็คือ YAMM แบบนี้นะคะ YAMM ซึ่ง YAMM เขาก็ย่อมาจาก yet another mail merge นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พิมพ์ได้เลยแบบนี้ ตัวสีส้มนะคะ อันแรกอันนี้คลิกได้เลยค่ะนะแล้วเราก็ทำการติดตั้งนะคะ แล้วก็คลิกที่ต่อไป เสร็จแล้วเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะทำการให้เราเลือกบัญชีนะคะ ซึ่งก็คือบัญชีของเรานี่แหละนะคะ เป็น Pi Academy ตัวนี้ แล้วในหน้านี้เขาก็จะทำการขอ permission ต่างๆนะคะ ก็คือให้อนุญาตให้ตัว YAMM เนี่ยดำเนินการอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือจัดการอีเมลต่างๆของเรานะคะ ซึ่งเราก็จะต้องคลิกอนุญาตไปนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ก็รอแป๊บหนึ่งนะคะ ก็เสร็จสิ้นนะคะ เสร็จสิ้นเราสามารถปิดตรงนี้ไปได้เลยนะคะ เสร็จแล้วทีนี้เราจะทำการนะคะ เดี๋ยวอันนี้เราปิดไปก่อนนะคะ เราจะทำการ merge เขานะคะ ก็คือทำการ merge ตัวฐานข้อมูลซึ่งอยู่ใน Google Sheet ตัวนี้ และก็ตัวจดหมายร่างของเราตัวนี้นะคะ เราจะทำการผสานเขาด้วยกันนะคะ ทีนี้วิธีการก็คือที่ Google Sheet นะคะ ไปคลิกที่เมนูส่วนเสริม เสร็จแล้วก็เลือกตัวนี้ค่ะ พอเราติดตั้งเสร็จแล้วปั๊บเนี่ย จะมีเมนูตัว YAMM ตัวนี้โผล่ขึ้นมานะคะ ก็คือเป็น yet another mail merge ตัวนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกที่เริ่มประสานอีเมลแบบนี้นะคะ โอเค รอเขา loading แป๊บหนึ่งนะคะ ใช้เวลาไม่นาน นะคะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะ เขาก็จะมีชื่อผู้ส่ง ตัวนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นอะไรก็คือสามารถลบแล้วก็เปลี่ยนได้นะคะ แล้วตัวจดหมายร่างตัวนี้ก็คือสามารถเลือกได้ ถ้าสมมติว่าเรามีจดหมายร่างหลายตัวนะคะ ก็คือคลิกนะคะ เป็น drop down list แบบนี้ แล้วก็คลิกเลือกตัวจดหมายร่างของเราได้เลย ในกรณีนี้เรามีแค่1อัน แล้วก็เลือกมาแบบนี้นะคะอ๋อแล้วก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตัว YAMM นะคะ ถ้าเราใช้แบบฟรีไม่จ่ายตังค์เนี่ย1วันนะคะ เขาให้เราสามารถส่ง mail merge หรือว่าจดหมายเวียนได้ก็คือ 50 ฉบับนะคะ 50 ฉบับต่อ 1 วันในกรณีที่เราใช้ฟรีนะคะ <coughs> ถ้าสมมติว่าเราต้องการที่จะส่งจดหมายมากกว่านั้นนะคะ เราอาจจะต้องเลือกใช้เป็นแบบจ่ายเงินนะคะ ซึ่งก็คือสามารถส่งจดหมายได้ 1 วันเนี่ยหลายร้อยฉบับนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เราเลือกใช้อันฟรีนะคะ เสร็จแล้วทีนี้ชื่อผู้ส่งนะคะ ตามนี้แล้วก็จดหมายร่างนะคะ ก็คือเป็นชื่อตามนี้นะคะ เราก็คลิกที่ส่งอีเมลได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ เขาก็จะทำการส่งจดหมายให้เราเองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ทีนี้พอเวลาผ่านไปแป๊บหนึ่งเราจะเห็นว่าที่ Google Sheet ข้างล่างนะคะ เขาจะมีคอลัมน์ที่คอลัมน์ G เนี่ยเขาจะมีข้อความโผล่ขึ้นมานะคะมีการ generate ข้อความที่ชื่อว่า mail status ขึ้นมานะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการ track ได้ว่าการส่งของเราตอนนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเขาจะขึ้นสถานะขึ้นมาให้ที่ คอลัมน์นี้นะคะ โอเค ส่งไปแล้ว1นะคะ2ฉบับแล้วนะคะ แล้วรออีกแป๊บหนึ่งก็จะเสร็จนะคะ โอเค ฉบับที่3แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเป็นฉบับสุดท้ายนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปทำการเปิดนะคะ เราจะไปทำการเปิดดูว่าอีเมลที่ส่งไปนั้นนะถูกต้องหรือเปล่า โอเคนะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะ เราจะเห็นว่าตอนนี้ก็คือประสานอีเมลเสร็จแล้วเราสามารถกดปิดไปได้เลยนะคะ แล้วที่ Google Sheet ของเรา ตรงนี้นะคะ ก็คือที่ Mail Status เนี่ยก็จะมีขึ้นมาว่าเป็น email send นะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกสักหนึ่งอันละกันนะคะ เป็นตัว Hotmail ตัวนี้ละกันนะคะ Hotmail อริยา17เนี่ยนะคะ แล้วก็ ID ก็คือ 002 กมลมานนะคะ แล้วก็คะแนนตามนี้เราจะไปเปิดเช็คดูว่ามีการส่งอีเมลเข้ามาจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวขอเปิดเบราว์เซอร์อีกหนึ่งตัวนะคะ เป็น Hotmail โอเค อันนี้ทำการล็อกอินไว้อยู่แล้วนะคะ โอเค เราจะเห็นว่านะคะ มีการส่ง อ๋อ อันนี้ก่อนหน้านี้มีการส่งไปแล้ว1ครั้งนะคะ อันนี้นะคะก็มีการส่งมาจาก Pi Academy ล่าสุดก็คือเมื่อกี้นะคะ ตอน สองทุ่มหก นาทีก็คือเมื่อกี้เลยนะคะ ถ้าดูเวลาตาม คอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็คลิกเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะมีการแจ้งว่ารหัสนิสิต 002 นะคะ ชื่อกมลมาน คะแนนคือ 18 9 และ 27 นะคะ 002 กมลมาน 18 9 และ 27 ถูกต้องนะคะ ทีนี้อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะ ก็คือเขาส่งมาให้ ข้อความก็คือตามนี้แจ้งคะแนนสอบนะคะ รหัสนิสิตต่างๆ แล้วก็ลงชื่อนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเท่านี้นะคะ ง่ายๆนะคะ การทำ mail merge ใน Gmail นะคะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนที่สนใจนะคะ ขอบคุณค่ะ